สวัสดีค่ะค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับช่อง Natta สาวบุรีรัมย์พลัดถิ่นค่ะมื้อนี้นะก็จะมาเว้าในคอนเทนต์อ่า ทำไมทำ YouTube เพราะสาเหตุอะไรทำไมถึงไม่มีคนดูเนาะค่ะแล้วก็อ่า ทำ YouTube แล้วรู้สึกท้อต้องทำยังไงดีประมาณนี้เนาะค่ะก็นาก็อยากจะบอกว่า สาเหตุที่ทำให้ไม่มีคนดู ช่อง YouTube ของเรา ก็อาจจะมาจากสาเหตุ ข้อแรกอาจจะมาจากปกวิดีโอไม่ดึงดูดไม่เป็นที่น่าสนใจทำให้ คนไม่อยากคลิกเข้ามาชมคลิปของเราเนาะค่ะพี่น้องหนึ่งแหละหน้าปก การทำคลิปของเฮาเนี่ยถ้าเฮาเฮ็ดหน้าปกดีๆแบบว่าเจ๋งๆคอนเทนต์ดีๆก็จะถ้าเฮาเฮ็ดหน้าปกดีๆแบบว่าสามารถแบบว่าดึงดูดให้ให้คนสนใจนะคะคนก็จะ คลิกเข้ามาเบิ่งเฮาทันทีเลยค่ะถ้าหน้าปกเฮามันน่าดึงดูดเนาะค่ะพี่น้องจ๋าแล้วก็ข้อสองก็คือ เอ่อคอนเทนต์ ถ้าคอนเทนต์เฮา คอนเทนต์แบบหาคอนเทนต์แบบว่าเจ๋งๆดีๆนะคะที่เฮาคิดว่ามันเป็นประโยชน์แล้วก็ให้ความรู้ของเอ่อ เพื่อนๆเนาะค่ะที่เขาคิดว่าเขาเขามาเบิ่งคลิปของเฮาแล้วเขาสามารถได้ประโยชน์อิหยังจากคลิปของเฮาจากช่องของเฮาเนาะค่ะคอนเทนต์ก็จะต้องหาคอนเทนต์ดีๆคอนเทนต์ที่แบบว่าน่าดึงดูดแล้วก็น่าสนใจคล้ายๆปกคลิปล่ะค่ะเฮาก็ต้องมีคอนเทนต์เจ๋งๆเนาะค่ะคอนเทนต์ดีๆเด็ดๆเนาะค่ะเอามาเฮ็ดคอนเทนต์เนาะค่ะก็จะสามารถแบบว่าดึงดูดให้เพื่อนๆนี่อ่านคอนเทนต์ปุ๊บแล้วก็อยากกดเข้ามาเบิ่งคลิปของเฮาปั๊บประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องจ๋าแล้วก็ข้อสามก็คืออ่า พยายามแบบว่าเขียนอ่า title นะคะพี่น้อง title ที่แบบว่าเฮาเฮ็ดคลิปไปแม่นบ่จ้ะมันก็สิมีให้เฮาเขียนแบบว่า title กำกับเรื่องที่เฮาอ่าจะบอกอีหยังเนาะค่ะคล้ายๆแบบเป็นคอนเทนต์บ่แม่นคอนเทนต์หน้าปกเนาะค่ะแต่ว่าเป็นอ่า title คอนเทนต์ใต้คลิปของเฮานะคะเขียนแบบว่าอ่าบอกรายละเอียดนะคะว่าเฮาเฮ็ดอีหยังในคลิปของเฮาเนาะค่ะก็ถ้าเฮาเขียนคำว่าสมมุติว่านะเฮ็ดคลิปลงไปแล้วนัดใต้คลิปนัดเขียนคำว่ากินโชว์เนาะค่ะกินโชว์กินนั่นกินนี่เนาะค่ะกินหอยแมงภู่จังซี่นะคะแล้วเวลาคนเขาค้นหานะคะพี่น้องเขาไปพิมพ์ใน Google หรือว่าไปพิมพ์ค้นหาในอีหยังนะคะพี่น้องเขาพิมพ์คำว่า กินโชว์เนาะค่ะมันก็จะขึ้นคำว่ากินโชว์มันก็สิโชว์คลิปของเฮาอย่างเช่นโชว์คลิปของนัดโชว์คลิปของคนอื่นที่มีการกินโชว์เพราะว่าเฮาใส่คำว่ากินโชว์นำหน้ามันก็จะค้นหาเจอง่ายนะคะพี่น้องถ้าเกิดว่าเฮาใส่คำอื่นมันอาจจะแบบว่า คนส่วนมากเวลาเขาพิมพ์ค้นหาเขาจะใส่คำง่ายๆนะคะพี่น้องค้นหาคำแรกเนาะค่ะอย่างเช่นเฮาเมียฝรั่งเล่าแชร์ประสบการณ์คำว่าเมียฝรั่ง มันจะเป็นคำที่คนนิยม เขียนหัวข้อเรื่องเนาะค่ะนั่นแหละค่ะคนเวลาคนเขาแบบอยากฮู้อยากเสิร์ชหาเขาก็จะพิมพ์คำว่าเมียฝรั่งนำหน้าซะก่อนคนส่วนมากสินิยม พิมพ์คำว่าเมียฝรั่งขึ้นนำหน้า มันก็จะง่ายต่อการค้นหาคำว่าเมียฝรั่งมันก็จะโชว์คลิปมาเลยโชว์คลิป YouTube ขึ้นมาเลยว่าเมียฝรั่งมีผู้ใดผู้ใดแน่มันก็จะโชว์มันจะง่ายต่อการค้นหาเช่นกันเนาะค่ะคือว่าคำนำหน้าที่เฮาเขียนไตเติลนะคะให้ให้เฮาสังเกตเนาะค่ะ สมมุติเวลาเฮา เขียนไตเติลคลิปนะคะให้เฮาลองไปพิมพ์หาใน Google เบิ่งสมมติว่าเฮาเขียนว่ากินโชว์จะสั่นจังสี่คำที่คำนำหน้านะคะที่มันค้นหาง่ายๆน่ะเฮาลองไปพิมพ์เบิ่งถ้าเกิดว่ามัน โชว์เห็นคลิปของเฮาก็แสดงว่าคำนั้นแหละที่คนแบบว่าค้นหาได้ง่ายแล้วมันค้นหาเจอคลิปของเฮาได้ง่ายนำค่ะพี่น้องจ้าให้เฮาสังเกตเด้อค่ะแล้วก็เป็นหยังนัดเวลานัดเฮ็ดคลิปกินนะถึงเขียนคำว่ากินโชว์บางครั้งนัดก็บ่ได้เขียนคำว่ากินโชว์นะอาจจะแบบว่าไปเสิร์ชหาใน Google ว่าคำที่นัดเขียนคำนำหน้า อ่ามันค้นหาง่ายหาเจอง่ายบ่นัดสิสังเกตแบบนี้นำนะคะพี่น้องนี่ก็มีส่วนเฮ็ดให้คนค้นหาง่ายค้นหาเจอแล้วก็เฮ็ดให้คนเข้ามาติดตามคลิปเฮามากขึ้นเนาะค่ะบางคนเขาบ่ฮู้จักคลิปของเฮาด้วยซ้ำเพียงแต่ว่าคลิปมันแบบว่า suggest วิดีโอนะคะพี่น้อง suggest คล้ายๆว่า เอ่อมันเป็นแบบเอ่อ ไตเติลมันใกล้เคียงกันมันก็จะโชว์คลิปของเฮาขึ้นมาทันทีเลยแล้วเฮ็ดให้คนที่เขาเบิ่งคลิปของคนนั้นที่เขาค้นหาคลิปของคนนั้นแล้วเขามาบังเอิญผ่านตาเอ่อเขานะคะพี่น้องคลิปของเฮามันไปผ่านตาเขาเจ้าเขาเจ้าก็เลยเอ่อเออมันใกล้เคียงกันคลิปใกล้เคียงกันเขาก็คลิกเบิ่งชมคลิปของเฮาแล้วก็ถ้าเกิดว่าคลิปของเฮามันมีประโยชน์มันให้ความรู้แล้วมันเป็นสิ่งที่เอ่อเขาสนใจเขาก็จะคลิกติดตามเฮาได้ง่ายดายเนาะค่ะพี่น้องจ๋าเนาะค่ะแล้วก็ข้อต่อไปก็คือว่าอ่าเฮาต้อง เอ่อเวลาเฮาไปติดตามคลิปคนอื่นไปเบิ่งเพื่อนเพื่อน channel ของคนอื่นเฮาต้องให้ความเคารพช่องคนอื่นนำนะคะพี่น้องจ๋าแล้วก็เวลาเฮาไปเบิ่งคลิปเฮาต้องดูให้รู้เรื่องก่อนว่าคลิปเขาเป็นยังไงเอ่อ สอดคล้อง เวลาคอมเมนต์เฮาต้องคอมเมนต์ว่าให้มันสอดคล้องเกี่ยวของเกี่ยวของกับเรื่องที่เฮาเบิ่งเนาะค่ะให้เฮาเบิ่งให้เฮารู้เรื่องก่อนจะค่อยคอมเมนต์เนาะค่ะบ่แม่นว่าไปเบิ่งแล้วบ่ทันรู้เรื่องเลยคอมเมนต์เรียบร้อยแล้ว คือว่าคุณบ่สนใจในเนื้อเรื่องที่เฮาเฮ็ดแต่คุณมาเข้ามาเบิ่งเพื่อทางผ่านแค่คอมเมนต์ทั่วทีปทั่วแดนเนาะค่ะยังบ่ทันได้เบิ่งเลยคอมเมนต์แล้วอันนั้นก็คุณอาจจะกลายเป็นสแปมได้โดยง่ายเนาะค่ะอ่าซึ่งคุณบ่ได้มาด้วยความจริงใจคุณบ่ได้มาให้เพื่อนๆด้วยใจถ้าคุณคิดอยาก มัดใจเพื่อนๆอยากมัดใจคนดูเนาะค่ะคุณจะต้องมาให้เพื่อนๆด้วยใจมาชมคลิปดูก่อนว่าเพื่อนเขาทำคลิปเกี่ยวกับอะไรเขาให้ความรู้อะไรเพราะนัดเชื่อว่าทุกๆคนล่ะค่ะ อ่าคลิปทุกคนต่างก็ให้ความรู้แต่ว่าคนที่เขามาเบิ่งน่ะ เฮาต้องใส่ใจเบิ่งเพราะว่า เพราะว่าหยังเพราะว่า ถ้าเฮาคิดมาเบิ่งผ่านๆมันก็จะผ่านไป นะคะมันก็จะเฮ็ดแค่ผ่านๆแต่ถ้าเกิดว่าเฮามาเบิ่งเพื่อนให้ด้วยใจเฮาต้องได้ความรู้และอย่างน้อยก็ได้รู้แล้วว่าอาหารที่เฮาเฮ็ดอ่าเฮา เฮ็ดจั่งใดมีส่วนประกอบอิหยังแล้วเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิออกมาแซ่บจั่งสิออกมาดีเฮ็ดจั่งใดท่านผู้ชมเบิ่งแล้วหิวนำอยากกินนำอ่าคือว่าเฮาต้องคอมเมนต์แบบว่าให้มันได้ใจความให้มันได้อ่ารู้เรื่องนะคะว่าเฮาเบิ่งให้เพื่อนๆอีหลีเนาะค่ะเบิ่งเสร็จแล้วเฮาก็ต้องเบิ่งให้เพื่อนๆจนจบเนาะค่ะอ่าเพราะว่าหยังเพราะว่าเฮาสร้างความมั่นใจให้กับ channel เพื่อนๆเนาะค่ะสร้างความมั่นใจสร้างความเชื่อมั่นเนาะค่ะแล้วก็เฮาสามารถแบบว่าเอ่อ สร้างเพื่อนให้เพื่อนอยู่กับเฮาได้ดนๆน่ะค่ะเฮาต้องเอ่อเบิ่งคลิปเพื่อนๆให้มันจบเนาะค่ะอันดับแรกเลยสร้างสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อเอ่อเพื่อนทำช่องด้วยกันก็คือ ดูให้ดูให้รู้แล้วก็เข้าใจว่าเพื่อนเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอีหยังแล้วจังค่อยคอมเมนต์แล้วก็เบิ่งจนจบแล้วจังค่อยกดไลค์เนาะค่ะเสร็จแล้วพอกดไลค์แล้วก็ค่อยไปคอมเมนต์เพื่อนๆแล้วก็การชมคลิปเราก็เข้าใจกันอยู่แล้วว่าการทำ YouTube มันสามารถสร้างรายได้ได้เนาะค่ะซึ่งรายได้ที่เราได้มานั้นก็ได้มาจากโฆษณาซึ่งเราทำ YouTube เราไม่ใช่ดาราเราไม่มียอดวิวเยอะมากเนาะค่ะเพียงแต่ว่าเฮาสามารถแบบว่าเออยังมีอย่างน้อยก็มีคนเบิ่งให้เฮาประมาณนี้เนาะค่ะเราต้องช่วยเพื่อนดูชมโฆษณาให้ด้วยเนาะค่ะบ่แม่นว่า เห็นโฆษณาเพื่อนขึ้นปุ๊บกดข้ามปั๊บ แต่เราไม่คำนึงถึงว่าเวลาเราทำเราก็อยากได้รายได้เช่นกันเราก็อยากได้อยากมีโฆษณาเหมือนกับเพื่อนๆเช่นกันแต่เรายังไม่ผ่านแต่เราทำแบบนี้ แต่อยากจะบอกว่าถ้าเกิดว่าเฮากดโฆษณาเพื่อนๆข้ามปั๊บมันก็จะมีผลต่อเฮาเด้อค่ะถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่งเฮาผ่านกดปั๊บสามารถสร้างรายได้ปุ๊บ อ่าเฮากดข้ามโฆษณาตัวนั้นแล้วโฆษณาตัวนั้นเขาก็จะบ่เข้า เขาก็จะบ่เข้าช่องให้เฮาเขาจะบ่มาเข้าให้เฮาเพราะว่าเฮาบ่ต้องการชมโฆษณามันจะมีผลเสียเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าแล้วก็เวลาตอนนี้คุณอาจจะบ่ใส่ใจอาจจะบ่นึกคำนึงถึงจิตใจเพื่อนว่าคนที่เขาผ่านแล้วเขาจะรู้สึกจังใด อ่าตอนที่คุณผ่านกฎแล้วคุณมีโฆษณาแล้วแล้วเพื่อนๆเขามาชมคุณเขาไปให้คุณอ่าไม่ได้ไปให้ด้วยใจแล้วคุณจะรู้ว่าเออเป็นหยังเพื่อนเขาถึงมาให้เฮาอ่าบ่เบิ่งบ่จบเป็นหยังเขาถึงมาให้เฮาบ่มาให้เฮาด้วยใจเนาะค่ะอ่าคุณจะรู้ได้เองเพราะว่าประสบการณ์จะสอนคุณเองเพราะว่าคุณไปให้เพื่อนอ่าคุณไปให้เพื่อนไม่ได้ไปให้ด้วยใจเนาะค่ะแล้วคุณก็จะไม่ได้ใจ กลับไปเนาะค่ะอย่างที่ Natta เคยเฮ็ดคลิป บอกแต่ตอนนั้นเนาะค่ะว่าวิธีมัดใจคนดูเราต้อง เราจะต้องไปให้เพื่อนๆด้วยใจแล้วเราก็จะได้ใจกลับมาเนาะค่ะบ่แม่นว่าไปให้เพื่อนแค่ไปพอให้เพื่อนๆเห็นว่าคุณไปแต่คุณไม่ได้ไปให้ด้วยใจเนาะค่ะแล้วคุณมาบ่นว่าทำไมเพื่อนไม่ดูเราทำไมเพื่อนถึงไม่ให้ด้วยใจทำไมเพื่อนๆถึงไม่กดไลค์ให้คุณทำไมถึงไม่มีคนดูเพราะอะไรก็เพราะสาเหตุนี่แหละค่ะที่คุณไปให้เพื่อนไม่ได้ไปให้ด้วยใจนะคะนั่นแล้วก็อย่าไปบ่นเนาะค่ะว่าเป็นหยังคือบ่มีคนเบิ่งเป็นหยังเฮ็ดคลิปอ่าลงคลิปบ่อยแล้วคือจังบ่มีคนเบิ่งทั้งๆที่กับมันลงคลิปทั้งๆที่กับมันอันนี้แล้วเป็นหยังอ่าสะสมเหรียญเป็นหยังคือบ่สำเร็จไวเป็นหยังเหรียญมันคือบ่ขึ้นเป็นหยังมันอันนี้มันก็องค์ประกอบหลายๆอย่างนั่นแหละค่ะที่ คุณทำอะไรก็ได้เช่นนั้นเนาะค่ะเพื่อนๆถ้าเกิดว่าเฮาให้ความจริงใจเฮาก็จะได้ความจริงใจกับ ความสำเร็จมันอาจจะช้าแน่แต่มันสำเร็จเฮาก็ต้องใจเย็นๆทำคลิป YouTube เราจะต้องใจเย็นๆอย่าใจร้อนนะคะความสำเร็จมันไม่ได้มาง่ายๆเนาะค่ะพี่น้องจ๋าหากเรามีความพยายามมากพอความสำเร็จนั้นมันก็จะเกิดขึ้นได้กับเราเนาะค่ะบ่มีอิหยังสิได้มาง่ายๆในโลกใบนี้เนาะค่ะพี่น้องทุกสิ่งทุกอย่างเฮาต้องลงมือเฮ็ดแล้วก็มีความพยายามเนาะค่ะมันถึงจะประสบความสำเร็จเนาะค่ะพี่น้องจ๋า Natta อยากจะฝากไว้เนาะค่ะแล้วก็การที่เฮาไปเบิ่งเพื่อนๆแล้วก็คอมเมนต์เฮาจะต้องคอมเมนต์ในเชิงบวกค่ะพี่น้องจ๋าต้องคอมเมนต์ดีๆเนาะค่ะเป็นการให้กำลังใจเพื่อนๆในการทำคลิปนำนะคะพี่น้องจ๋าก็เฮ็ดให้เพื่อนๆเฮาเนี่ยอยากจะกลับมาติดตามเฮาคือเก่าอยากจะกลับมาเบิ่งคลิปเฮาเพราะว่าเขารู้สึกดีต่อเฮา การที่เราจะมัดใจแล้วก็การที่เราอยากจะได้เพื่อนอยู่กับเราไปนานๆเราจะต้อง การปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆคือการปฏิสัมพันธ์ที่ดีเนาะค่ะเฮาจะเฮ็ดให้เพื่อนๆเนี่ยเฮ็ดจังใดเฮาถึงสิเฮ็ดให้เพื่อนๆรู้สึกดีกับเฮาเฮ็ดให้เพื่อนๆติดใจเฮาเฮาจะต้องมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อเพื่อนร่วมโลกต่อเพื่อนที่ทำ YouTube ด้วยกันเนาะค่ะพี่น้องจ๋าเฮาต้องคิดบวกค่ะพี่น้องเนาะค่ะ Natta เคยเป็นเนาะค่ะ Natta ก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ Natta เคยคิด Natta เฮ็ดคลิปมาก่อนเพื่อ Natta จะประสบความสำเร็จ Natta ใช้เวลาสามปี Natta ถึงจะประสบความสำเร็จผ่านกฎ สี่พัน ชั่วโมง หนึ่งพัน ชั่วโมงนะอาจจะผ่านภายในสามเดือนแต่ สี่พัน ชั่วโมงนี้มันยากมากเนาะค่ะเพราะว่าคู่แข่งหลายคนทำ YouTube หลายเพราะว่า YouTube มันสามารถสร้างรายได้คนก็เริ่มรู้หลายเขาก็หันมาเฮ็ด YouTube ว่าจะเป็นดาราบ่ว่าจะเป็นคนมีชื่อเสียงโด่งดังเขาก็ยังทำ YouTube เนาะค่ะแต่ว่าเฮาบ่แม่นดารามันก็เลยใช้เวลาดนเนาะค่ะพี่น้องจ๋าเพื่อเฮาสิประสบความสำเร็จแม่นบ่จ๊ะ ซึ่งการปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อเพื่อนๆที่ทำ YouTube ด้วยกันเนาะค่ะ จะสามารถ ช่วยทำให้ช่องของเราเจริญเติบโตไปได้ด้วยดีเนาะค่ะพี่น้องถ้าเฮามีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อเพื่อนๆแชนแนลด้วยกันเนาะค่ะแล้วก็ให้ความเคารพซึ่งกันและกันเนาะค่ะแล้วก็ให้ใจเพื่อนๆเนาะค่ะไปให้ด้วยใจเนาะค่ะช่องเฮาก็สามารถเติบโต ขึ้นได้แล้วก็ทำช่อง YouTube นะคะจะอยู่ได้นานเนาะค่ะแบบมั่นคงนะคะการถ่ายคลิปถ้าเฮาถ่ายคลิปแบบว่าส่ายไปส่ายมานะคะพี่น้องมันจะเฮ็ดให้คนเบิ่งคลิปนะคะ สามารถเวียนหัวได้แล้วก็เฮ็ดให้คนบ่อยากเบิ่งคลิปต่อนะคะพี่น้องจ๋า อ่าเฮาจะต้องเวลาถ่ายคลิปวิดีโอจะต้องแบบว่าค่อยๆหมุนค่อยๆถ่ายไปนะคะพี่น้องมันจะเฮ็ดให้คนเบิ่งแบบว่าเบิ่งได้แบบว่าสบายใจเนาะค่ะบ่เฮ็ดให้เวียนหัวคนก็จะเบิ่งให้เฮาต่อเนาะค่ะพี่น้องจ๋าอันนี้ก็เป็นสาเหตุที่เฮ็ดให้คนบ่อยากเบิ่งคลิปของเฮาคือกันการอ่าถ่ายคลิปส่ายไปส่ายมานะคะพี่น้องแล้วก็เสียงก็ต้องเว้าให้ชัดๆแล้วก็มีไมค์นำยิ่งดีนะคะพี่น้องเฮ็ดให้เสียงเฮาดังขึ้นกว่าเก่าเนาะค่ะก็การทำคลิปยาวเกินไปก็อาจจะเฮ็ดให้คนแบบบ่อยากเบิ่งก็มีสาเหตุมีส่วนคือกันเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าคลิปยาวเกินไปอาจจะเฮ็ดให้เพื่อนๆเบื่อแต่ ในความคิดของนัทนัทคิดว่าเพื่อนๆก็อาจจะบ่อยากเฮ็ดคลิปยาวแต่ว่ามันจำเป็นคล้ายๆกับว่าเพื่อนๆเขาอยากแบบว่าให้เฮาแบบ รู้เกี่ยวกับประสบการณ์หรือว่ารู้เกี่ยวกับการแชร์อยากแบ่งปัน สิ่งที่เพื่อนๆเขาอยากแชร์ไปมันก็เลยอาจจะยาวไปหน่อยนึงประมาณนี้อาจจะบ่ได้แบบว่ายาวตลอดไปค่ะพี่น้องบ่ได้อาจจะยาวทุกคลิปเพียงแต่ว่าบางครั้งบางคราวเพื่อนๆเขาก็อยากจะแชร์อยากจะแบ่งปันประสบการณ์มันก็เลยเฮ็ดให้คลิปอาจจะยาวไปหน่อยนึงสินะคะแต่ว่าในความคิดของนัทนัทว่านัทบ่ค่อยแบบว่าจะอยากจะ เรื่องมากเกี่ยวกับคลิปยาวคลิปสั้นเพราะว่านัทไปให้โดยใจทุกคนเนาะค่ะพี่น้องจ๋าในจุดนี้คนเราทุกคนมีความเก่งอยู่ในตัวมีศักยภาพอยู่ในตัวอยู่แล้ว แค่เราดึงความเก่ง ดึงความรู้ของเฮาเนี่ยออกมาดึงศักยภาพของเราออกมาให้คนได้เห็นว่าเฮาก็มีความรู้ที่เฮาสามารถอยากจะแชร์อยากจะอยากจะแบ่งปันเพื่อนๆเนาะค่ะขอเพียงแต่ว่าอย่าอายเราต้องกล้าที่จะแสดงออกเนาะคนเราทุกคนมีความเก่งอยู่ในตัวขอแค่เราดึงศักยภาพของเราออกมาและทำให้มันเต็มที่แล้วสิ่งนั้นมันจะออกมาดีแล้วเรายังสามารถช่วยเหลือผู้คนได้อีกด้วยเนาะค่ะพี่น้องจ๋าเนาะค่ะลองเอาไปใส่เบิ่งเนาะค่ะเทคนิคค่ะแล้วก็ข้อสุดท้ายเนาะค่ะที่นัทอยากจะฝากไว้เนาะค่ะก็คือความมุ่งมั่นแล้วก็ลงมือทำเนาะค่ะบ่ว่าเฮาสิเจอหยังก็แล้วแต่ค่ะพี่น้องอ่าการเริ่มต้น ทำครั้งแรกนะคะมันมักจะยากที่สุดเสมอนะคะพี่น้องจ๋าแน่นอนล่ะค่ะว่าทุกคนก็ต้องเจอความท้อแท้อุปสรรคต่างๆเนาะค่ะแต่ถ้าเกิดว่าหากเฮามีความมุ่งมั่นเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ปัญหาต่างๆเนี่ย เฮาสิสามารถผ่านมันไปได้แน่นอนค่ะพี่น้องแล้วยิ่งการทำ YouTube เนาะค่ะเฮาต้องใจเย็นๆนะคะพี่น้องอ่าอย่าไปตัดสินตัวเองนะคะว่าเฮาบ่เด่นบ่ดังบ่ปังทำช่องบ่มีคนเบิงจะสั่นจังซี่นะคะพอนัทเคยเป็นนะคะพี่น้องเราต้องเราจะต้องเปลี่ยนความคิดนะคะชีวิตเราก็จะเปลี่ยนถ้าเฮาคิดในเชิงบวกนะคะพี่น้องเฮ็ดคลิปแบบสบายๆบ่ต้องไปเครียดบ่ต้องไปคิดมากอีหยังคือนัทนัทเป็นมาก่อนซึ่ง เฮาคิดแบบนั้นคิดลบแบบนั้นมันบ่สามารถมันบ่ได้ซอยอีหยังเฮ็ดให้เฮาดีเลยค่ะพี่น้องมีแต่เฮ็ดให้เฮาแบบว่าจมปักแล้วก็เครียดกับการทำ YouTube มันสิเฮ็ดให้เฮาบ่มีความสุขในการทำแล้วมันก็จะบ่สนุกในการทำ YouTube ค่ะพี่น้องให้เฮาเปลี่ยนความคิดค่ะแล้วเฮาก็จะมีความสุขแล้วก็สนุกในการทำคลิปเนาะค่ะพี่น้องจ๋าอย่าสิไปตัดสินตัวเองว่าเฮาเฮ็ดบ่ดีบ่เด่นบ่ดังคือคนอื่นเขาช่องเฮาบ่ปังคือคนอื่นเขาอย่าคิดแบบนั้นเนาะค่ะให้เฮาเลิกคิดลบเนาะค่ะพี่น้องจ๋าแล้วก็หันมาคิดบวกให้มากขึ้นเนาะค่ะ ขอแค่เรามีความตั้งใจมุ่งมั่นแล้วก็ลงมือทำเนาะค่ะขยันลงคลิปบ่อยๆเนาะค่ะอย่างสม่ำเสมอเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอก็เหมือนกับ เราแสดงละครเรื่องเรื่องนึงซึ่งคนชมเขาก็อยากชมแบบต่อเนื่องแม่นบ่ค่ะเขาก็ต้องมันลงคลิปแบบสม่ำเสมอคนก็จะได้แบบว่าติดใจแล้วก็ชมคลิปของเฮาแบบอย่างต่อเนื่องนะคะพี่น้องจ้าคนก็จะได้หันมาสนใจคลิปเฮามากขึ้นเนาะค่ะเอาล่ะค่ะจังได๋นะก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกๆคนเนาะค่ะในการทำ YouTube เนาะค่ะขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆท่านเนาะค่ะถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์จังไดจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะสิได้บ่พลาดทุกคลิปที่ Natta โหลดลงจ้าสำหรับมื้อต้องขอลาไปก่อนค่ะขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ